บริษัท Techno Kikai จำกัด ผู้ผลิตเครื่องมือตัดเฉือนและจัดจำหน่าย Cutting Tools ทุกชนิด ตลอด ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา มีจุดแข็งที่สามารถผลิตและออกแบบเครื่องมือที่มีความสามารถเฉพาะ ใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกกระบวนการ ตามมาตรฐานสากลที่เรายึดมั่นอยู่เสมอ หัวใจของการผลิตคือเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ เราคือผู้นำเทคโนโลยีที่เข้าใจผู้ประกอบการ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ ก้าวสู่อนาคตเปิดประสบการณ์บริการรูปแบบใหม่ เราพร้อมที่จะเป็นผู้ให้อย่างมืออาชีพที่เหนือกว่า One and Full Stop Service จากใจผู้ให้ที่เข้าถึง เข้าใจ ไว้ใจสู่ความมั่นคง บริการอย่างเข้าใจ จัดตั้งทีมเฉพาะกิจ กำหนดความคุ้มค่าและเป็นไปได้ของ Tools แบบรอบด้าน ควบคุมตั้งแต่เริ่มผลิต จัดหาออกแบบ Tool เข้าใจทุกความต้องการและเคียงข้างลูกค้า วางแผนงานอย่างละเอียด ออกแบบชิ้นงาน รองรับทุกอุตสาหกรรมการผลิตเฉพาะทางที่หลากหลายและซับซ้อน ตอบโจทย์ทุกนวัตกรรมใหม่อย่างแม่นยำ และรอบคอบทุกขั้นตอน เพื่อหา process ที่เหมาะสม ทางเลือกที่ดีกว่า ลดต้นทุน และให้เวลากับลูกค้า มั่นใจกับชิ้นงานคุณภาพสูงไร้ที่ติกับกระบวนการตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานที่มีความแม่นยำสูงที่เราให้ความสำคัญอยู่เสมอ มั่นใจกับการทดสอบคุณภาพชิ้นงานด้วยการ test run เสมือนจริงก่อนส่งมอบชิ้นงานให้กับลูกค้าและบริการหลังการขาย On-Site Service แบบสุดพิเศษ ด้วยหลักธรรมาภิบาลที่ยึดมั่นตั้งใจในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล และยังได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ด้วยคุณภาพงานที่ต่อเนื่อง พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกรูปแบบ จึงทำให้เราเติบโตแข็งแกร่ง และก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำแห่งการผลิต Cutting Tools รองรับทุกอุตสาหกรรมการผลิตเฉพาะทางที่หลากหลายและซับซ้อน ตอบโจทย์ทุกนวัตกรรมใหม่ ทันโลกไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ jig and fixture เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องจักรกลการเกษตร และเข้าถึงช่องทางการขายผลิตภัณฑ์ทางโซเชียลมีเดียหลากหลายแพลตฟอร์ม วันนี้เราบริษัท Techno Kikai จำกัด พร้อมแล้วกับบริการมาตรฐานใหม่ บนหลักความเข้าใจ ยุติธรรม และซื่อตรง เทคโนคิไค คู่ค้าธุรกิจที่สร้างความไว้ใจมาตลอด ยี่สิบสอง ปี จากองค์กรมืออาชีพ ผู้ให้ที่พร้อมและเข้าใจ